ที่มาของพลังงานเชื้อเพลิง พลังงานเชื้อเพลิงที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันมาจากทรัพยากรธรรมชาติที่ให้พลังงานความร้อนเมื่อมีการเผาไหม้ ซึ่งรูปแบบที่ใกล้ตัวเรามากก็คือพลังงานถ่านและไม้ฟืน ที่เราเอามาทำเป็นเชื้อไฟย่างอาหารแล้วก็บาร์บีคิวกันมาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละค่ะ สิ่งที่มีความสามารถในการติดไฟได้ ก็มีความสามารถในการเป็นเชื้อเพลิงได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม ทรัพยากรแต่ละชนิดมีความสามารถในการเผาไหม้ที่ไม่เท่ากัน และให้พลังงานที่ไม่เท่ากันเช่นกัน บางชนิดก็ร้อนเร็ว บางชนิดก็ร้อนช้า บางชนิดก็ร้อนนาน และบางชนิดก็ให้ความร้อนสูงนะคะ ทั้งนี้พลังงานเชื้อเพลิงสายหลักที่เรามักพูดถึงกันนั้นก็ไม่ใช่ฟืนและถ่านหรอกนะคะ แต่ว่าเป็นเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพสูง เช่นน้ำมัน แก๊สธรรมชาติ และก็ถ่านหิน โดยเชื้อเพลิงเหล่านี้มีคุณประโยชน์มากมายและถูกนำมาใช้งานอย่างแพร่หลาย โดยการจำแนกพลังงานเชื้อเพลิงก็สามารถแยกได้หลายลักษณะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็มักจะแยกกันที่ลักษณะของแหล่งที่มา คือแบบพลังงานต้นกำเนิด หรือ primary energy ซึ่งก็คือพลังงานในรูปแบบที่นำมาใช้ได้โดยตรงตามรูปแบบทางธรรมชาติเลย เช่นฟืน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติ และอีกแบบก็คือพลังงานแปรรูป หรือ secondary energy ซึ่งเป็นพลังงานที่ต้องอาศัยการแปรรูป โดยแปรรูปพลังงานต้นกำเนิด มาเป็นอีกลักษณะหนึ่งก่อนที่จะนำมาใช้งาน เช่น ถ่านไม้ ผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียม ก๊าซปิโตรเลียมเหลว เป็นต้น โดยการใช้งานพลังงานเชื้อเพลิง ถูกนำมาใช้ในกิจกรรมในลักษณะที่แตกต่างกันมากมาย ตั้งแต่การใช้ในครัวเรือน ภาคที่อยู่อาศัย จนถึงภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม โดยประเภทของแก๊สและน้ำมันเชื้อเพลิง ที่เราน่าจะพอที่จะพบเจอบ้างในกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรา ก็น่าจะมีดังต่อไปนี้นะคะ เราน่าจะเคยพบน้ำมันเบนซินที่เขาเรียกกันว่าแก๊สโซลีน หรือ petrol รวมทั้งน้ำมันดีเซลนะคะ ซึ่งใช้สำหรับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และเครื่องยนต์ต่างๆ เช่นรถตัดหญ้า หรือเครื่องจักรกลการเกษตรต่างๆ รวมทั้งเครื่องจักรที่ใช้ในการก่อสร้างเป็นต้น จากนั้นก็จะมีน้ำมันก๊าซ หรือที่เขาเรียกกันว่าน้ำมันตะเกียง ซึ่งในภาษาอังกฤษคือแคโรซีนหรือพาราฟิน โดยการนำมาใช้ก็มักจะนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับตะเกียง รวมทั้งใช้ในการทำอาหารบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นน้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบิน หรือที่เรียกกันว่า jet fuel นะคะ จากนั้นก็ก๊าซธรรมชาติ หรือมีเทน ซึ่งเรามักใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า หรือนำมาอัดด้วยแรงดัน เพื่อให้กลายเป็นแก๊ส CNG หรือ Compressed Natural Gas ซึ่งจะนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ โดยรถยนต์ที่ใช้แก๊ส CNG เป็นพลังงานก็มักจะเรียกว่าเป็นรถ NGV นะคะ หรือว่าคือรถ Natural Gas Vehicle จากนั้นก็อาจจะมีแก๊สปิโตรเลียมเหลว หรือ LPG ซึ่งย่อมาจาก Liquefied Petroleum Gas หรือบางทีก็มีเรียกว่าโพรเพน หรือบิวเทน ซึ่งแล้วแต่ชนิด โดยที่แก๊สปิโตรเลียมเหลวพวกนี้จะอยู่ในรูปของของเหลวอัดกระป๋อง โดยนำมาใช้ในการหุงต้มเป็นหลัก และสามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ได้เช่นเดียวกัน รวมทั้งการเชื่อมโลหะได้ด้วย โดยที่มาของเชื้อเพลิงเหล่านี้ล้วนมาจากทรัพยากรธรรมชาติประเภทซากดึกดำบรรพ์คือน้ำมันดิบ ซึ่งเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์เป็นระยะเวลายาวนาน และเปลี่ยนรูปเป็นน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาติ โดยอาศัยการขุดเจาะในแหล่งที่คาดว่าจะมีน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาติ แล้วมาผ่านกระบวนการกลั่น ที่เรียกว่าการกลั่นลำดับส่วน หรือ fractional distillation โดยอาศัยหลักการที่ว่าสารประกอบคาร์บอนชนิดต่างๆ ในน้ำมันดิบจะมีจุดเดือดที่ต่างกัน จึงจะสามารถระเหยแยกออกจากกันได้ เมื่อได้รับความร้อนที่ไม่เท่ากัน โดยสารที่มีจุดเดือดต่ำกว่าก็จะระเหยออกมาก่อน แล้วก็แยกออกมาได้ก่อนนั่นเอง และเนื่องจากวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเชื้อเพลิงกระแสหลักชนิดต่างๆ ล้วนมาจากน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ ซึ่งเป็นทรัพยากรประเภทซากดึกดำบรรพ์ซึ่งแม้จะเป็นสิ่งที่เกิดได้เองตามธรรมชาติ หากแต่ใช้ระยะเวลานาน จนไม่สามารถที่จะหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ทัน แม้จะหลายชั่วอายุคนแล้วก็ตาม ดังนั้นทรัพยากรธรรมชาติดังกล่าว จึงจัดเป็นทรัพยากรสิ้นเปลืองที่ใช้แล้วหมดไป หรือ non-renewable นั่นเองค่ะ และเมื่อใช้แล้วหมดไปอนาคตของเราจะเป็นอย่างไร ในสัปดาห์หน้าเราจะมาศึกษากันต่อ เรื่องสถานการณ์น้ำมันเชื้อเพลิงกันนะคะ เพื่อที่จะให้เราจินตนาการถึงอนาคตในอีกไม่ไกลของพวกเราทุกคน และโลกใบนี้ได้กันค่ะ